นี่คือรักแท้สองรักที่เกิดจากหัวใจ และนี่คือรักแท้ที่ไม่มีวันจะจางหายไป
เป็นยังไงบ้างครับ ชัดเจนไหม เป็นยังไงครับ เห็นได้ชัดเจนไหม
ชัดครับ ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะหมอ
หมอขอตัวนะครับ
ขอบคุณครับ
หมดเคราะห์สักทีนะผาหลวง
ขอบใจมากนะกาลเกต เธอคอยดูแลฉันมาตลอดเลยอะ ถ้าเกิดไม่มีเธอ ฉันก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
ฉันดีใจที่ได้อยู่ข้างๆเธอ พักผ่อนนะ
กาลเกต แล้วค่ารักษาพยาบาลน่ะ เธอเงินมาจากไหนหรอ
ลุงผาเลี้ยงเขาเอาบ้านไปจำนอง แต่เธอไม่ต้องเป็นห่วงนะ เราจะรีบกลับไปแล้วก็หาเงินมาเอาบ้านคืนให้ได้
ดีใจด้วยนะหมอนะ
ใจผู้ใหญ่ขอบใจ เออ ขอบใจมากนะกาลเกตนะ เออถ้าอย่างนั้นช่างกับ คำเหลาจะลงไปกรุงเทพวันนี้เลยแล้วกันแล้วก็ไปรับเธอสองคนกลับมาด้วย
ไปรับ
เราจะได้เอาเงินไปคืนให้อิงฟ้าเขาด้วยนะ
ลุงไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปธนาคารแล้วโอนเงินมาให้เขาก็ได้ ลุงจะไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก ไหนๆฉันกับพาลุงก็จะกลับลำปางแล้วอะลุงจะไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมา เดี๋ยววันนี้ฉันจะไปถามเขาแล้วกันว่าจะโอนเงินมาให้เขายังไงดี ลุงไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ ฮัลโหล ฉันอยากเจอคุณคุณออกมาหน่อยได้ไหม ขอโทษที่ให้ออกมา คือว่าฉันจะถามเรื่องเงินว่าฉันจะคืนคุณยังไง คุณเอาเบอร์บัญชีให้ฉัน แล้วฉันจะให้ลุงผาเลี้ยงโอนเงินให้คุณดีไหม
คุณกำลังจะกลับลำปางแล้วใช่ไหม
ที่นี่มันไม่ใช่บ้านฉัน ยังไงฉันก็ต้องกลับ
ต่อไปนี้เราคงไม่ได้เจอหน้ากันแล้ว คุณคงสบายใจแล้วสินะ
ถ้าฉันสบายใจอะก็คงจะเป็นเพราะว่าทุกอย่างมันดีขึ้น อาจจะไม่ดีสำหรับคนอื่น แต่มันดีกับฉัน ส่วนคุณก็เป็นเพื่อนที่ดี แต่ถ้าเราจากกันไปแล้วอะทุกอย่างมันคงจะถูกลืมไป ฉันจะกลับไปมีชีวิตกับผาหลวง ส่วนคุณก็ลืมฉันซะ
ให้เขาโอนเงินเข้าบัญชีงั้นแล้วกัน
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ
คุณเดินทางปลอดภัยนะ
อิงฟ้า เมื่อไหร่คุณจะเลิกตามหลอกหลอนผมสักที
คุณมองเห็นแล้วใช่ไหม
ฟ้า